จเจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์8เพื่อลาโอรัมพาคียสังโยชนิขุทั้งหลายโอรัมพาคียสังโยชนห้าประการเหล่านี้หประการเป็นอย่างไรคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีละพะตะัตตปามา m การมฉันทะพยาบาทภิขุทั้งหลายเหล่านี้แลโอรัมพาคียสังโยชนหประการพิขุทั้งหลาย ภิกุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมภาคิยะสังโยชน้าประการเหล่านี้ภิกุทั้งหลายภิกุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรดน้อมไปในการสลัดย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรดน้อมไปในการสลัดย่อมเจริญสัมมาวาจาอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสลัดย่อมเจริญสัมมากรมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรดน้อมไปในการสลัดย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรดน้อมไปในการสลั ย่อมเจริญสัมมาวายมะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนิแล เพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโอรัมพาคียสังโยชห้าประการแล